สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คุณครูที่รับผิดชอบ ในงานการนิเทศ การจัดการเรียนการสอนภายในสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล2วัดกระพังสุรินทร์นะครับ ซึ่งคุณครูประภาคสมัครกิจเนี่ยมีวิทยาฐานะ เป็นครูชำนาญการพิเศษนะครับ ที่รับผิดชอบในโครงการนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขออนุญาตสัมภาษณ์คุณครูนะครับว่า ในการ นิเทศภายในของโรงเรียนเทศบาล2เนี่ยไม่ทราบว่า ส่วนเนี้ย ฝ่ายไหนเป็นคนรับผิดชอบครับ
ของงานนิเทศการสอนนะคะเป็นงานที่เป็นหัวใจหลักของงานวิชาการค่ะแต่ว่าดิฉันเนื่องจากที่ว่าได้เคยเป็นผู้ช่วยงานวิชาการ แล้วก็พอก็โยกย้ายไปก็ได้สืบทอดมาตั้งแต่นั้นนะคะแล้วก็เห็นว่ามีประสบการณ์ก็เลยให้ทำต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
ก็แสดงว่าคุณครูประภาคนะครับ ได้ทำหน้าที่ในส่วนของโครงการนิเทศการสอนตั้งแต่
20 กว่าปีแล้วค่ะ
20 กว่าปีก็น่าจะเป็นคนที่มีความรู้ความชำนาญ
ค่ะ
แล้วก็สามารถตอบปัญหา ให้กับนักศึกษาระดับปริญญาโทคณะบริหารการศึกษาได้นะครับในครั้งนี้ ผมก็ถามเลยนะครับว่า ในส่วนของกระบวนการการนิเทศภายในนี่โรงเรียนมีการจัดรูปแบบลักษณะแบบไหน
ของเรานะคะก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะคะถ้าเกิดว่าไม่มีบุคคลภายนอกหรือไม่มีนิเทศจากภายนอกเราก็อีกรูปแบบหนึ่งแต่ถ้าจังหวะเวลาที่มีศึกษาธิการมีศึกษานิเทศหรือว่าศึกษาจากเขตมาด้วยก็เป็น นิเทศจากภายนอกด้วยเราก็จะปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์นะคะแต่ถ้านิเทศของเราเองนะคะเราจะมีการประชุมคุณครูให้ทราบว่าเราจะเริ่มนิเทศ ช่วงเดือนไหนถึงเดือนไหนนะคะ อย่างของบางพื้นที่ก็อาจจะนิเทศเป็นรายเดือนหรือเป็นภาคเดือนละ2 ครั้งหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ของเราเนี่ย เราจะ นิเทศภาคเดือนละ1 ครั้งเป็นอย่างน้อยค่ะ เราก็จะมีข้อตกลงกติกาที่แจ้งให้ครูทราบว่า ลักษณะการนิเทศเราเป็นแบบไหนนะคะ
ครับ
จริงๆแล้วก็จะนิเทศหลายรูปแบบนะคะอาจจะไม่แจ้งล่วงหน้าก็ได้ ผู้บริหารนึกจะไปนิเทศตอนไหนก็ได้แต่ของเรา เพราะว่าคุณครูจำนวนมากและอยากให้แบบสบายใจทั้งสองฝ่าย ก็เลยเป็นรูปแบบการนิเทศแบบกัลยาณมิตรนะคะ จากการที่ทำการนิเทศหลายๆรูปแบบ ก็เห็นว่ารูปแบบกัลยาณมิตรหรือจับคู่ดีที่สุดค่ะทันเวลาแล้วก็ เป็นการที่ตรงประเด็นแล้วก็ทันเวลาด้วยค่ะ
แสดงว่าการนิเทศของคุณครูประภาสนี่นะครับ น่าจะเป็นการนิเทศมาหลายรูปแบบแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับ และรูปแบบที่ดีที่สุดก็คือน่าจะจบอยู่ที่การจับคู่นิเทศนะครับ
จับคู่นิเทศค่ะค่ะ
จับคู่นิเทศนี้จำเป็นไหมครับว่าต้องเป็นครูกลุ่มสาระเดียวกันหรือว่ายังไงครับ
ถ้าเป็นไปได้นะคะถ้าเป็นไปได้และบุคลากรที่มีตารางเวลาลงตัวกันก็อยากให้เป็นกลุ่มสาระเดียวกันก่อนนะคะแต่ถ้าเกิดว่าในสาระเดียวกันไม่ได้คือเพื่อนมีคู่แล้วนะคะก็สามารถข้ามสาระได้แต่บุคคลนั้นก็ต้องดูออกว่ากลุ่มสาระนี้มีเทคนิควิธีการแบบไหนได้บ้างสามารถแนะนำกันได้ค่ะ
ก็คือการจับคู่นิเทศก็มาจากสภาพปัญหาในส่วนของ อาจจะมีคุณครูที่ เวลาสอนไม่ตรงกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เลยใช้วิธีของการจับคู่นิเทศ หมายถึงว่าสมมติว่าครูพานุพจน์อยากจะจับคู่กับคุณครูที่คำพรก็จับคู่กันมาแล้วก็ดูช่วงเวลาที่แมท
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ คู่นิเทศก็ต้องไปนิเทศสลับกันไปกลับมานะครับแล้วทางนี้ทางนั้นก็จะมีนอกจากคู่นิเทศแล้วใครจะเป็นคนเข้าไปนิเทศอีกครับ
ค่ะ ถ้าให้ตามกระบวนการครบกระบวนการนะคะควรจะมีผู้บริหารด้วยค่ะมีผู้บริหารอาจจะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนหรือว่าผู้ที่ท่านมอบหมายนะคะและถ้าเมื่อก่อนเนี้ยเราก็จะมีหัวหน้า กลุ่มสาระด้วยแต่เนื่องจากคุณครูเรามีจำนวนมากทีนี้ตารางเวลาก็ไม่ลงกันค่ะก็ไม่สามารถที่จะนิเทศให้ครบถ้วนได้เราก็มาดูแล้ววิธีที่ดีที่สุดคือให้ครูจับคู่จะได้ทุกคนแล้วก็เปลี่ยนกันนิเทศจะดีที่สุดค่ะ
ก็คือสรุปว่ามีคู่นิเทศ มี
ผู้บริหารหนึ่งท่านค่ะ
ผู้บริหารหรือไม่บางครั้งก็จะเป็นหัวหน้ากลุ่มสาระนะครับจะเข้าไปนิเทศ
ค่ะแล้วแต่ผู้บริหารมอบหมายค่ะ
ทีนี้เมื่อกี้คุณครูประภาสได้พูดว่า เมื่อก่อนจะเป็นการนิเทศโดยการสุ่มเข้าไปของผู้บริหาร หรือว่าหัวหน้าวิชาการหรือว่าหน้ากลุ่มสาระบ้าง
ค่ะ
แต่ว่ารูปแบบมันอาจจะไม่เป็นกัลยาณมิตรนะครับ
อืม
ก็เลยปรับเปลี่ยนมาเป็นเรื่องของการให้ส่งแผน
ค่ะ
แล้วก็ห้องช่วงเวลาไหนที่ตัวเองอยากจะนิเทศ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อย่างนั้นใช่ไหมครับเพราะเหตุผลอะไรครับถึงเลือกแบบนี้
ค่ะ เพราะอันนี้หนึ่งก็คือผู้บริหารนิเทศแผนการสอนอยู่แล้วนะคะและก็ที่เป็นอย่างนี้ย เพราะว่าเราจะไม่เสียเวลาทั้งสองฝ่ายและก็คุณครูรู้สึกสบายใจทั้งสองฝ่ายนะคะ แล้วก็เวลาตรงกันแน่นอนเพราะเมื่อก่อนเราว่าเอา คอยผู้บริหารหรือคอยหัวหน้ากลุ่มสาระนี้ เป็นไปได้ยากมากและครูเราจำนวนเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเรานัดหมายกันว่าอ้าวจะต้องไม่กระทบกับอีกฝ่ายหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งว่างอีกฝ่ายหนึ่งสอนพออีกฝ่ายหนึ่งอีกฝ่ายนึงว่างอีกอีกฝ่ายหนึ่งสอนจะไม่เสียเวลาแต่ถ้าอีกคนที่จะสอนฉันนัดอย่างนี้คนที่มาดู ไม่ว่างทำให้เด็กเสียเวลาเรียนนะคะ
ครับก็จะขอสอบถามครูประภาสอีกนิดนึงนะครับว่าการนิเทศภายในเนี่ยไม่ทราบว่าทางโรงเรียนเทศบาล2วัดกระพังสุรินทร์นะครับได้ พบ อุปสรรคหรือปัญหาอะไร
คือเหมือนคนอื่นมาดูให้เราก็เหมือน ส่องให้เราว่าอ้าว เราบกพร่องตรงนั้นนะเราดีตรงนี้นะอ่ะถ้าเขารู้อย่างเนี้ยเขาก็จะรู้สึกดีขึ้นแล้วก็เราก็หาวิธีการที่จะ หายืดหยุ่น ต้องการจะนิเทศช่วงไหนก็นัดหมายกันใหม่นะคะผู้บริหารผู้นิเทศแต่ยังไงก็ตามเราก็ต้องตะล่อมจนเขาได้นิเทศค่ะ
ก็สรุปว่าทำความเข้าใจแล้วก็ใช้วิธีของการสร้างความยืดหยุ่นในทุกเรื่องเพื่อให้เขาได้รับการนิเทศนะครับ ทีนี้ผลของการนิเทศหมายถึงว่าผลลัพธ์ที่ได้ออกมาหรืออาจจะเป็นเรื่องของเชิงคะแนนก็แล้วแต่เนี่ยไม่ทราบว่าเอาส่วนนี้ไปใช้กับระบบงานส่วนอื่นไหมครับ
ใช้โดยภาพรวมนะคะใช้ในงานประกันคุณภาพและก็ในการประเมินของผู้บริหารแต่เป้าหมายสำคัญจริงๆของการนิเทศคือให้ครูได้ทราบว่าตัวเองมีจุดเด่นจุดด้อยอะไรยังไงนะคะและก็เอาไปถ้าจุดเด่นตัวเองไปต่อยอดถ้าจุดด้อยก็เอาไปปรับปรุงพัฒนานั่นคือเป้าหมายสูงสุดที่เราต้องการในการนิเทศนะคะ
ก็คือการนิเทศเพื่อพัฒนาทั้งนักเรียน โครงสร้างหลักสูตรหรือหลักสูตรหรือกระบวนการจัดการเรียนการสอนเพื่อเอาไปพัฒนาผู้เรียนให้มีศักยภาพมากยิ่งขึ้น ทีนี้ในส่วนของการนิเทศภายในของโรงเรียนเทศบาล2วัดกระพังสุรินทร์เนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นการจัดในรูปแบบไหนครับ อย่างเช่นเรื่องของ จัดในส่วนของ ที่เขาเรียกว่า กิจกรรมเฉพาะหรือว่าเป็น